การใช้วิชาพลังจิตใต้สำนึก การใช้วิชาพลังภายในคือการใช้ลิฟต์ขึ้น ที่สูง ถ้าหนูมีความปรารถนาอยากคนที่มีรายได้เดือนละ 30,000 หนูไม่ต้องมาใช้วิชานี้ก็ได้ ถ้าหนูมีความปรารถนาอยากเป็นคนที่ดึงดูดเดือนละ 200,000 100,000 หนูไม่ต้องมาใช้วิชานี้ก็ได้ ใช้แรงกายอย่างเดียวบวกเวลาที่หนูทำก็เป็นไปได้แล้วลูก เดือนละ 100,000 200,000 เป็นไปได้ แต่ถ้าหนูฝันใหญ่มีความปรารถนาเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นตำนานของครอบครัวอยากพลิกชีวิต แล้วความสำเร็จรอไม่ได้แม่แก่แล้ว พ่อป่วยแล้ว ลูกโตทุกวัน ค่าใช้จ่ายรอคอย ทุกอย่างในชีวิตมาจ่อรออยู่หน้าประตู หนูต้องใช้วิชาพลังจิตใต้สำนึก หนูต้องใช้วิชาพลังจักรวาล หนูต้องใช้วิชาพลังภายในเท่านั้น ความสำเร็จไม่ต้องรีบ แต่ก็ไม่มีใครการันตีว่าพรุ่งนี้จะยังมีชีวิตอยู่ไหม ตกลงต้องรีบไหมเนี่ย เอาจริงๆลูก แม่ไม่รีบหรอกค่ะ แต่แม่แค่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้แม่จะยังมีชีวิตอยู่ไหมเท่านั้นเอง มันง่ายเบอร์นั้นเลยนะ หนูไม่ต้องให้ใครมาเร่งจังหวะชีวิตหนู แต่หนูจะรู้เองว่าหนูปล่อยให้ชีวิตหนูอยู่ไปวันๆไม่ได้ หนูอาจจะบอกว่าหนูไม่ได้ปรารถนาอยากเป็นคน100 ล้านขนาดที่แม่หว้าคิดหรอกค่ะ หนูไม่อยากมี100 ล้านเหมือนแม่หรอก หนูเอาแค่ล้านเดียวก็พอแล้ว ได้ไม่เป็นไร แต่ล้านเดียวของหนูนั่นน่ะ เพียงพอจริงหรือเปล่า จริงป่ะ ดังนั้นไม่ต้องรีบ แต่อย่าช้า ถ้าหนูเข้าใจคำนี้หนูจะรู้เลยว่าชีวิตปล่อยผ่านไปวันๆหนึ่งแบบ เลื่อยเปื่อยไม่ได้ ใช้ชีวิต แบบอยู่ในรายละเอียดไม่ต้องรีบ แต่ช้าไม่ได้ ถ้าเข้าใจเรื่องนี้หนูจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วเกินคาด จริงๆ